พี่น้องพวกพ่อก็ช่องฟลุ๊ค ขวัญใจ ลำเพลิน Official นะครับ เนี่ย แต่งองค์ทรงเครื่องเรียบร้อยแล้ว ห้อยพวงมาลัยเรียบร้อยแล้วนะครับพี่น้อง ปาด มันเลิศเลอสแมนแตนแท้ พวงมาลัยนี่เนาะ งามเนาะ ฮะ เอาไอ้นี่เอา ปาด ต่อไปคือสิได้เฮ็ดดูอยู่ดอกเนาะ มีพวงแรกและพวงสอง <laughs> อันที่จริงอ่ะพ่อ เอฟ ซี เขาใหญ่นะครับ ให้ น้องปายพันหนึ่งแล้วก็น้องฟลุ๊คอีกหนึ่งพันนะครับให้คนละพันแต่ว่าน้องฟลุ๊คยังขึ้นห้านบ่ได้ยังเฮ็ดบ่ได้ <laughs> ยังบ่ได้เฮ็ดก็เลยเฮ็ดให้น้องปายก่อนนะครับ
เดี๋ยวจะให้นามาไปให้หน้าเวทีนะคะ
เอ่ออันฝากหมู่ไปให้หน้าเวทีก็ได้เพราะมื้อนี้บ่สะดวกอีหลี เพราะว่าย่างกะเพก นะครับพี่น้องบรรยากาศการเตยล่า อ่าบ๊ายบาย แล้วมาแล้วพี่น้องมาแล้วมาแล้ว ดนตรีส่งออกแล้วนะครับพี่น้องส่งลงหานแล้ว ก็เวลานี่ก็เกือบตีหนึ่งนะครับตีหนึ่งซะต่อไปเนาะ เลิกพอดีนะครับ งานที่บางบ่อสมุทรปราการ เบิ่งดูนั่งแหละ สิลงมาตอนใด ทางใดเนาะ นี่นะครับศิลปินก็ทยอยลงมาแล้ว
สำหรับปีใหม่นี่ก็ขอให้ใจแฟนที่เดียนเพื่อนหนุ่มให้พ่อได้จ้า
ที่ทางใดเนาะ นั่งแหละสิลงทางใดบัดเนี่ย ลงทางนี้หรือลงทางนั้น
เล่นงานกูเล่นคีกูเล่นเคี้ยวของ
เนี่ยครับบรรยากาศในเต็นท์บอนผมนั่ง
โอ้ย ผู้ใดห้องเงี้ยเอาสียัดปากมันกูได้ตัว
<laughs>
มาเล่นฮีเอ็นนี่ล่ะมา
โอ้ย
อีอยากจะมีใคร
โอ้
มีใครหี
เนี่ย
เขาเอิญ
ติดเหลืองบ่นี่ติดแดงบ่นี่
ไข่มดลูก
ว่าลูกอีแกนยังยืนออกมาจังสันว่าเป็นมองรูดย้อนเสีย
มันย้อน
ยันก็หนี
ว่าจังหมาไข่สา
โอ้ยว่าพันไหน อย่ามึง
มันออกโดนมันก็เลยโป้งขน
เนี่ย
โอ้ย มันนายสัตว์อะ เปิดไง
อุ๊ย
ว่างเอารถไป
อีนี่มันวัวมันวัวพันเชิง
โอ้ย นั่งเหลียวหัวสิตาย
อันนี้วัวจี้
ว้ายมาแล้ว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 พุ่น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 
วัวจี้สีเลเตเอกรัตนบุรี
ยางมาทางพุ่นแล้ว
เออมันพีของอะไร
เฮ้ยเฮ้ย พ่อพ่อ
เอ้ย ฮะอีหยังอุ๊ยเขาคือแต่งงิ้วดีแท้
ปานมันหนาแดงคือหนีมา
อ้าวโอ้ย โอ้ย แม่โพด
เยี่ยมจริง
เยี่ยมจริงๆเอามาใส่มาทายให้เบิ่งไหน ชุดวันนี้ คุณหน้าโอ้ยสวย เวอร์วังอลังการ
อีนั่งนี่มันซื้ออย่างก่อนเนี่ย เอาไป
แต่ละคน
อีไปอีปอบมึงสุดมึงสุดอีกว่ามันสุดหลากสี
<laughs> คือว่าชุดหลากสีแม่
มา
เอาบ่ได้ยิน
สุดแม่สุดหลากสีก็ได้
เออ ใส่อันสีลุ่งๆเล่าอ่ะนะ <laughs> เนี่ย ใส่ อวด
เออให้บ่ครบทุกคนไหนแม่
เออ เอออวด
ให้แน่ไปหยังได้หลายก็ข่อย
อวดเนี่ยอวดน้ำเขาเนี่ยให้ออกช่องน้ำเขาเนี่ยเอา
แม่ แม่
ทำไมก็มูเป็นมึงเลยอีปอบ
เอา
แม่
เลยหนีไม่ต้องจะได้สนตีนกูเลย
แม
เอา
่
เอาย่างไปใส่แล้วนั่นน่ะ
แม่ลูกคือบ่ได้
โอ้ยมึงก็หาให้แม่ตัว
แม่ลูกลูกคือบ่ได้
เงียบเงียบกูรำคาญ
ใส่คือว่าบ่ได้เต็มมืออาญะอยู่ ใส่มาอวดขอบคุณพ่อพ่อแม่แม่ดูไผแน่นี่
ขอบคุณคร
เดี๋ยวัเดี๋ยว
บ
ไผแน่นี่ซื้อไล่ซื้อไผแน่เนี่ย
ขอบคุณครับแม่เอจากอุดรครับ
ใส่ แม่เอจังหวัดอุดร แล้วก็
ขอบคุณแม่แม่มวลจากจังหวัดศรีเกษครับ
แม่ม้วนจากศรีสะเกษแล้วก็เอาไล่ที่เราพ่วงมา
ขอบคุณแม่รัฐจากศรีสะเกษครับ
แม่หยังก็นั่นนี่
แม่รัฐ
แม่รัดจากศรีสะเกษ
ขอบคุณแม่ติ๊กจากศรีสะเกษครับ
ขอบคุณแม่ติ๊ก
บอลเหียนลงเหียนลงที่เจ้าของ
จากศรีสะเกษแล้วก็
ขอบคุณแม่ดวงจากสกลครับ
ขอบคุณแม่ดวงจากสกล นะครับอดีไล่ซื้ออันพวงมาไล่มื้อนี้หมานเนาะ
คร
มึงไปัหาแม่
บ
มื้ออื่นคือสิแอบไปกินตีน้อยเนาะ
โอ้ใจใจเราอยากไปเลยล่ะ
ให้คนทางนี้เขาน้ำลายไหลตามเนาะ จังสั่นเนาะ
เบียร์เบียร์
แม่นแล้วเขาดังแล้วเขาก็ลืมเฮาเนาะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตามไปถ่ายนางเอกกัน
ครับ
นะครับน้องลงหานมาน้องก็ไปหาย่านะครับ ให้ย่าเว้านำถ่ายคลิปนำนะครับ <laughs> นางหล้านางลิงนะครับตอนนี้ก็ทยอยเก็บของกันนะครับ มื้ออื่นหมอชิตบ่น่าไกลปานใดนะครับย่างเอ้ยบ่แม่นย่างเดินทางน่าสิประมาณชั่วโมงหน่อยหน่อยนะครับ เต็นท์เต็นท์ผมนี่เป็นเต็นท์ที่เว้านัวหัวม่วนแรงนะครับ <laughs> มีแต่แนวให้หัวในแต่ละมื้อนะครับ เวลานางแต่งตัวนางก็ออร่าจับอยู่เดะพี่น้อง แต่ว่าสิดื้อคือลิง <laughs> เบิ่งเฮ็ดหน้าเฮ็ดตา จั่งใดอ่าผมก็ขอขอบคุณ โอ เอฟ ซี เขาใหญ่ด้วยนะครับ อันนี้คือให้โตผมมานะครับ หนึ่งพัน บาท อันนี้ผมก็ขอขอบคุณนะครับ แล้วก็ขอบคุณแทนน้องปายด้วยนะครับไผล่ะกรี๊ดอิหยังตั้งโดนแล้วเออคือจั่งกรี๊ดคักแน่แท้พู้นโอ้โอ้เทิงๆพู้นก็ก็ว่าก็หยอนคุณ <laughs> คุณนะครับ ยังมี โอ้โอ้ยพู้นน่ะ <laughs> ว่าอยู่เสียงจากไสจ๋าถ่ายรูปบ่ติโอเคได้เดี๋ยวถ่ายรูปให้เบิ่งนะครับมื้อนี้ชุดฟ้าใส่ถ่ายมุมนั้นบ่โอเคครับพี่น้องคลิปนี้เดี๋ยวสิลงไว้ส่ำนี้คลิปหน้าพ้อกันใหม่เดี๋ยวสิไปถ่ายรูปให้นางซะก่อนนะครับพี่น้องโอเคครับสวัสดีครับ